สวัสดีค่ะ ช่องคุณยายขาโลนะคะ วันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณยายมาทำคลิปแบ่งปันครั้งที่สอง ครั้งก่อน คุณยายยังไม่มีคนช่วยเอฟ คุณยายก็เลยเอาน้องมาจัดชุดแบ่งปันใหม่นะคะ วันนี้มาชมกันว่ามีอะไรมั่งชุดแบ่งปันราคาเบาๆสามต้นร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะคะ ชุดที่หนึ่งมีนายทองเหม็น ลูกไม้ใบไผ่ เทพธิดาบอนกัดสีนะคะ สามต้นร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะคะ เซตที่สอง มีลูกไม้ใบไผ่ เมืองพัทยาใบกลมๆต้นใหญ่ๆ แล้วก็เมืองพัทลุง ชุดที่สองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะคะ ชุดที่สาม ธาตุบางแก้วหน้าหวานหวานแล้วก็ดาริกาลุ้น แล้วก็ลูกไม้ชมพูป้ายนะคะ สามต้นนี้อยู่ในชุดที่สามร้อยห้าสิบบาทรวมส่ง ชุดที่สี่มีพรหมพิมานหนึ่งต้น ธีราหุ้มทองหนึ่งต้น แล้วก็ลูกไม้กาบชมพู เอ้ย ลูกไม้ใบหอกชมพูหวานหวานป้ายนะคะ สามต้นนี้อยู่ในชุดที่สี่ร้อยห้าสิบ แล้วชุดที่ห้า มีลูกไม้ใบไผ่กัดชมพูนะคะ แล้วก็ธาตุบางแก้วหน้าชมพูหวานหวาน แล้วก็แก้วมังกรกัดด่าง หน้าเปรอะเปอะหนึ่งต้น ชุดที่ห้า ร้อยห้าสิบบาทนะคะ รวมส่ง ชุดที่ห้า สามต้น ชุดที่สี่ สามต้น ชุดที่สาม ชุดที่สอง ราคารวมส่งนะคะ ชุดละร้อยห้าสิบบาท แพ็คใส่ตะกร้าอย่างดี วี ไอ พี ทุกต้น ส่งไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส นะคะ แล้วก็มาดูเป็นต้น เป็นต้นนี้คุณยายขอ เอฟ สองต้นขึ้นไปนะคะ ค่าส่งเหมาเหมาห้าสิบบาทนะคะ รับกี่ต้นก็ค่าส่งเหมาเหมาห้าสิบบาท แต่คุณยายขอ เอฟ สองต้นนะคะ ต้นที่หนึ่งราคาห้าสิบบาท แก้วมังกร นี่น้องป้าย ป้ายด่างๆ ต้นที่หนึ่งห้าสิบบาท ต้นที่สอง ลูกไม้ด่าง ห้าสิบบาทนะคะ โอ้ย อันนี้ต้นที่ห้า ต้นที่สอง <laughs> ลูกไม้ใบไผ่ ห้าสิบบาท แล้วก็ต้นที่สาม แก้วมังกรหน้าป้ายด่างๆมาแล้วนะคะ ใบน้องจะโตมาก ต้องให้น้องโตกว่านี้น้องจะสวย ตอนนี้น้องเย็กยังยังเล็กเหมือนน้องจะหน้าเปื่อๆไม่สวย แต่รอน้องโตๆนะคะ ต้นที่สี่ลูกไม้ ลูกไม้ขาวแต่จะกัดชมพู ต้นที่สี่ห้าสิบบาท แล้วก็ต้นที่ห้า ลูกไม้ด่างนะคะ ห้าสิบบาท ต้นที่ห้า แล้วก็มาต้นที่หกราคา แปดสิบบาท ลูกไม้ใบหอก ป้ายด่างๆเนี่ยกัดด่างๆขาวๆเหลืองๆนี่นะคะ คุณยายก็พูดไม่เข้าใจเท่าไหร่หรอก เพราะคุณยายก็ไม่ค่อยรู้เรื่องต้นบอนสีเท่าไหร่ <laughs> อันนี้ต้นที่หก แปดสิบบาทนะคะ แล้วก็ต้นที่เจ็ด ลูกไม้ชมพูสวยๆเลยนะคะ แปดสิบบาทต้นที่เจ็ด นี่นะคะ น้องหวานมาก ต้นที่เจ็ด แปดสิบบาท ต้นที่แปด นพเก้า มีสองต้นในกระถางนะคะเนี่ย แปดสิบบาท แล้วก็ต้นที่เก้า ที่เก้า ลูกไม้ด่าง ลูกไม้ด่าง แปดสิบบาทนะคะ แต่ใบนี้น้องจะขาดนิดนึงนะคะ ใบนี้น้องจะมีตำหนิหน่อย เดี๋ยวก็น้องก็ทิ้งใบ แล้วก็ต้นที่สิบ ต้นที่สิบ ลูกไม้ใบหอก นี่นะคะ น้องใกล้จะกัดสีชมพูมาแล้วเนี่ย แปดสิบบาท ต้นที่สิบ ต้นที่สิบเอ็ด ต้นที่สิบเอ็ด ลูกไม้ของงามวงวานนะคะ ต้นโตๆเลยนี่ เอาน้องไปอัพไซส์ให้น้องนะคะ แปดสิบบาท ต้นที่สิบเอ็ด ต่อไปต้นที่สิบสอง ต้นที่สิบสอง บางรักใหญ่ต้นโตๆเลยนะคะ ได้น้องไปอัพไฟให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็ต้นที่สิบสามลูกไม้ด่างนะคะ สวยๆเลยเนี่ย ต้นใหญ่ๆมีลูกแล้ว ต้นที่สิบสาม ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ ตั้งแต่ สิบสอง สิบสามนี่ราคาหนึ่งร้อย แล้วก็ต้นที่สิบสี่เจ้าจักรพรรดิด่างนะคะนี่ น้องด่างขาวด่างชมพู หลอดใหม่น้องก็ด่างเหลืองนะคะ หนึ่งร้อยบาท แล้วก็ต้นที่สิบห้า เพชรเจ็ดสีนะคะ เพชรเจ็ดสีด่างนะคะ แต่น้องไซส์ขนาดนี้นะคะ หนึ่งร้อยบาท นี่คือต้นที่สิบห้า ต้นที่สิบหก เจ้าจักรพรรดิด่างนะคะ นี่ดูน้องด่างป้ายสวยมาก ใบน้องจะเป็นด่างชมพูด่างเขียว หนึ่งร้อยบาท ต้นที่สิบหก กระถางนี้มีสองต้นนะคะ เจ้าจักรพรรดิด่างเนี่ย หลอดใหม่น้องมาก็ด่างเหลืองแล้วนะคะ โตไปน้องจะสวยมาก เจ้าจักรพรรดิด่าง ต้นที่สิบเจ็ด พรเจ้าสัวด่างนะคะ มีสองต้นในกระถางนะคะ ด่างทุกใบเลยเนี่ย พรเจ้าสัว ต้นที่สิบเจ็ด ราคาหนึ่งร้อยบาท ต้นที่สิบแปด พรหมพิมาน ป้ายสวยๆเลยนะคะ ต้นที่สิบแปด หนึ่งร้อยบาท ต้นที่สิบเก้า ศิลาหุ้มทอง นี่นะคะ ต้นที่สิบเก้า หนึ่งร้อยบาท ต้นที่ยี่สิบ ศิลานักปราชญ์หน้าชมพูเลยนะคะ แต่น้องไซส์ขนาดนี้นะคะ เอาน้องไปต้องใส่กระโจมอบ ใส่ตะกร้าอบให้น้องก่อน แต่น้องจะโตไว โตไปน้องจะสวยมาก แบบนี้คุณยายจะแพ็คง่าย เพราะครอบแก้วไปน้องจะได้ไม่เหี่ยว แต่ถ้าต้นโตๆแบบนั้นน่ะ แพ็คยากมากเลยอ่ะ แล้วก็ต้นที่ยี่สิบเอ็ด ศิลานักปราชญ์นะคะ นี่น้อง ป้ายชมพูมาแล้ว ต้นที่ยี่สิบเอ็ด หนึ่งร้อยบาท อ้าว แล้วก็ต้นที่ ยี่สิบเอ็ด ศิลานักปราชญ์ยี่สิบสอง ทรัพย์เจริญใบกลมๆนะคะ แต่น้องจะไซส์ขนาดนี้ น้องกำลังน่ารักตะมุตะมิ เอาไปก็ครอบแก้วน้อง แล้วก็ไปอบใส่กระโจมน้องก่อน ยี่สิบสอง หนึ่งร้อยบาท แล้วก็ ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม พรเจ้าสัวด่างนะคะ นี่น้องด่างทุกใบเลย โตไปน้องจะ ด่างเยอะกว่านี้ แล้วใบน้องจะแข็งแรงมาก ใบน้องจะโตมาก นี่นะคะ ต้นที่ยี่สิบ สาม ต้นยี่สิบสี่มีอยู่หนึ่งต้นเนี่ย ตัวนี้ราคา ร้อยห้าสิบบาทเนี่ย เรนูนครดู น้องมีลูกขึ้นมาแล้วดูดิ น้องป้ายเหลืองมาแล้วเนี่ย น้องมีหน่อขึ้นมาแล้ว จิ้วจิ๋วนะ เรนูนคร ต้นนี้ร้อยห้าสิบบาทนะคะ เป็นต้นคุณยายขอ ซี เอฟ สองต้นขึ้นไปนะคะ ราคาเหมาเหมา ค่าส่งห้าสิบบาท คุณยายมีแต่ระบบโอนนะคะ ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนสนใจช่วย เอฟ คุณยายส่งวันอังคารนะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้ คุณยายก็ขอจบไปก่อน ถ้า ท่านผู้ชมช่วย เอฟ คุณยาย ระหว่างเดินทางในการส่งของไปรษณีย์ก็อาจจะประมาณ สองวัน สามวันแล้วแต่บางที่นะคะ แต่ส่วนมากที่คุณยายส่งไปก็คือ ส่ง สมมติส่งวันเสาร์นี่วันอาทิตย์ก็ถึงแล้ว แต่นี่ถ้าคุณยายส่งวันอังคารก็น่าจะถึงสักวันพุธ อย่างช้าคือวันพุธพฤหัส ก็คือถ้าได้รับน้องไปแล้วก็แกะครอบแก้วน้องตอนเย็น แล้วก็รดน้ำน้องให้ชุ่ม แล้วก็เอากะละมังใส่น้ำอย่างเงี้ย เอาน้องแช่ไว้ในที่ร่มนะคะ สัก วันสองวันน้องก็จะฟื้นตัว แต่ ตอนส่งไปตอนแรกเวลา แกะน้องอ่ะ น้องก็จะมีเหี่ยวมั่งเฉามั่ง เพราะเป็นปกติของต้นไม้เวลาเดินทางน้องก็จะมีเหี่ยวมีเฉา คอพับคอห้อยมั่ง แต่ว่าถ้าเราเอาน้ำรดให้น้องให้ชุ่ม แล้วก็ใส่กระมังแช่แบบเนี้ย วันสองวันน้องก็จะกลับมา สภาพเดิม คอน้องก็กลับมาตั้งเหมือนเดิมนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ มันเป็นปกติของต้นไม้ เวลาเดินทาง เวลาเราแพ็คไปเนี่ย น้องก็จะเหี่ยวจะเฉามั่ง แต่น้องไม่ตายนะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้คุณยายก็มาแบ่งปัน แล้วแต่ท่านผู้ชมจะสนใจ จะชอบหรือว่าท่านผู้ชมมีแล้วก็ ไม่ต้องเอฟก็ได้นะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้คุณยายขอจบไปก่อน ถ้าสนใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่องคุณยายขาโละได้นะคะ สวัสดีค่ะ